โพนหาดฟาร์มสวัสดีพี่น้องครับวันนี้เฮาก็เป็นเรื่องงามยามดีครับมาเฮ็ดกระท่อม ให้พ่อกับแม่เบิงสวนเนาะครับเนาะ เบิ่งบรรยากาศครับสวนห่างสวนหน่อยเฮาครับต้องรอประมาณสักสองสามปีครับพัฒนาไปครับมีเวลามาดูแลก็ มีเทศกาลจังลงมาเบิงเทื่อนึงเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำดำนาครับ เบิ่งบรรยากาศตั้งเสาของสร้างครับตอนแรกผมว่าจะมาเฮ็ดเองครับ พอเบิ่งแล้วผมว่าเฮ็ดเองคือสิได้เป็นกระต๊อบแล้วครับนี่ ไหนๆก็เลยเปลี่ยนแผนสร้างเสามา สั่งเสาสั่งเหล็กมาข้านเหล็กเพราะว่าปลวกบ่ขึ้นนะครับเนาะ ก็เลยคิดว่าเอา ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เฮ็ดเป็นหม่องนอนได้พร้อมหม่องนั่งมึง อ่าปาร์ตี้ปีใหม่ครับกลับมาปีใหม่นี่เฮาสิมาปาร์ตี้อยู่นี่ครับผม โอเคครับเดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งไปเรื่อยครับผม เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงเพราะมัน มีหลังคงหลังคาแล้วครับผม ติดตามครับโพนหาดฟาร์มบรรยากาศต้นหาด นี่ครับต้นน้อยๆนี่ครับ แตกต้นหาดแตกกันมาสี่หาต้นผมโมโหครับนี่พ่อเฒ่าว่าเฒ่าพ่อว่าต้นหาดครับ สมสมซื้อครับนี่ อัปเดตล่าสุดครับหนึ่งวันผ่านไปครับ เราก็ได้ตั้งเสา แล้วก็เท เขาเรียกว่าเทคานเนี่ยครับไม่ได้เทคาน เทนี่เรียบร้อย น่าจะดูว่าจะปูพื้นยังไงนะครับ งบยังไม่มี ก็พรุ่งนี้ก็จะทำต่อ น่าจะทำเป็นพวกทรงอันนะ ทรงหมาแหงน โมเดิร์นเล็กๆขึ้นมา ว่าเราทำตามที่งบเรามีครับไม้เราขนมาจากกรุงเทพเท่าไหร่ก็เท่านั้นครับผม ก็ค่อยๆดูไปครับ ว่าจะได้ออกมาเป็นยังไง ที่นั่งปาร์ตี้ปีใหม่ พี่น้องครับหลังคามาแล้วครับสันไทยเรามาแล้วจะมีร่มเงาแล้วครับ อ้ายไส้มาส่งแล้วครับ ขอบคุณครับบริการจาก มหาชนะชัยป่ะครับ มหาชัยค้าไม้ครับบ้านเฮาเองครับอำเภอมหาชนะชัยครับใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ครับมหาชัยค้าไม้ โอเคครับเดี๋ยวค่อยติดตามเถียงนาเฮาต่อไปครับผม ครับมันก็ได้ เป็นลักษณะ เพิ่งหมาแงนครับนอกแผนนิดนึงครับ ตอนนี้อนาคตเขาก็สิมาเฮ็ด เขาเรียกว่าหมวกบ่ครับเฮ็ดจัวครับ ทำจั่วลงมาหน่อยทำจั่วลงมา ด้านหน้าเขาก็สิย่างมานี่ครับ เดินตรงนี้ขึ้นมาบันไดสามขั้นตามตามเจตนารมณ์ครับของผมครับ บันไดเก่าเก็บมาครับตรงนี้เป็นที่ทำ ทำกรงครับ นั่งระเบียงครับระเบียงนั่งกินข้าวพี่น้องเฮาครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นหม่องยืนครับ ยืนตะแบะออกมาตรงนี้ครับทำเป็น ทำเป็นที่นั่ง ที่นั่งพัก ระเบียงนั่งตรงนี้ตรงนี้ก็จะทำตรงไปก่อน ครับ ตรงนี้ก็ทำตรงไป ทำลูกกรงตรงไป ส่วนตรงนี้ก็จะทำเป็นห้องครับห้องนอน นี่ครับ ห้องนอนสามสองคูณสามครับ นะ ห้องนอนสามคูณสองให้สร้างอะไรมาปูยังบ่ปูเลยยังบ่แล้วครับ บรรยากาศลมครับโอ้ย ลมสุดยอดครับผม นี่แหละครับตอนแรกว่าทรงเป็นทรงจัวครับเฮ็ดไปเฮ็ดมาก็ได้เป็นหมาแงนครับแต่ว่าบ่ให้แงนสูงแห้ง เฮาก็ได้เฮ็ดหมวกครับเฮ็ดหมวกลงมาหนีหน่อยนึง ก็พออยู่ได้ครับผมสรุปราวบันไดเฮาก็ เรียบร้อยครับผมเฮ็ดเองกับภูมิใจอีกอย่างหนึ่งครับ อันนี้เฮาก็ ทุนหน่อยครับ ได้ไม่มากก็ถือว่าบ่เสียหลายครับ พ่นสีมาจากกรุงเทพนะครับเนาะ ต่อไปก็คือเหลือขั้นตอนนี่ครับผมก็ ได้ซ้ำนี่แหละครับที่เหลือค่อยมาโปะมาคัดเอาครับ นี่ครับลูกกรงเราก็ใส่เรียบร้อยข้างบน เดี๋ยวพาพี่น้องเข้าเบิ่งของร้านนะครับเนาะถือว่า โอเคครับมั่นคงครับแข็งแรง เดี๋ยวลาบันไดเข้าไปค่อยมาคัดเอาครับคัดท่าชะแลกเอา นี่ครับประมาณนี้ครับผม อึบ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 เรียบร้อย เดินมาขึ้นราวบันได มีลูกกรงไว้นั่งดูปลา อันนี้เขาก็ล่อแผ่น มา พิงหรือว่าค่อยมาเสริมไปครับว่าเขา มีทุนค่อยว่ากันครับรอบหน้า โอเคครับเดี๋ยวขอ ขัดพื้นครับ ขัดพื้นทาชะแลกแล้วก็แต่งลบเหลี่ยม ราวบันไดนิดนึงแล้วก็ทาชะแลกเป็นเรียบร้อยครับ ตามกันเลยบันไดเฮาก็เรียบร้อยครับผม เฮ็ดเองครับช่วงบันไดช่วงลูกกรงบันไดนี่ครับ ถือว่าก็ตามฝีมือครับเฮาบ่แม่นสร้างครับผม อันนี้ก็จะออกเดินทางครับพี่น้องลงสูงลงสีเรียบร้อยครับ เดี๋ยวขึ้นนี่เบิ่ง แน่นหนาครับ แข็งแรง อันนี้เขาทาสีไปแล้วครับเดี๋ยวกลับมาปีใหม่มาทาใหม่ครับ เฮ้ยเมื่อยขนใหม่ครับ ใหม่มาจากกรุงเทพเหลือหลายอยู่ครับขนมาเก็บไว้เสียดายเพื่อจะใส่เฮ็ดโต๊ะเฮ็ดหยัง นะครับ ราวกาแฟเฮากะลงแรกเรียบร้อยครับ โอเคครับผม ปีหน้าฟ้าไม่เจอกันครับเถียงนาน้อย ขอบคุณทุกการติดตามเดี๋ยว โอเคครับพบ กันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ